เลยคือ นะครับ <coughs> ทุกคน อยากเป็นคนที่สุขภาพดีใช่ไหมครับ ใช่แล้ว <laughs> ไม่มีใครหรอกครับที่ไม่อยากสุขภาพไม่ดีนะครับก็ ครูฟิลิปก็จะมาแบ่งปันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของพวกเรานั่นแหละนะครับ <coughs> ก็พวกเราทุกคนนะครับไม่มีใครเลยนะครับที่ไม่อยากจะมีสุขภาพ ไม่ดีนะครับ แล้วเราจะมีสุขภาพดีได้ยังไงนะครับ ที่ครูฟิลิปบอกนะครับว่าเราจะมีสุขภาพดีได้อย่างไรนะครับ สุขภาพดีนั้น <coughs> เป็นแบบนี้นะครับสุขภาพดีนั้นเป็นแบบนี้คือคนที่ไม่ป่วย คนที่อารมณ์ดี คนที่ไม่ป่วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกยุทธนะครับสวัสดีครับคุณรัตนาสวัสดีครับคนที่ไม่ป่วย คนที่อารมณ์ดี คนที่คิดดีพูดดีทำดีแล้วก็ฝันดี <laughs> แล้วก็โชคดี <laughs> นะครับ คนคนแบบนี้นะครับสวัสดีครับสดสนิทสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับคนแบบนี้นะครับเขาถือว่าเป็นคนที่สุขภาพดีคือเราสุขภาพดีแล้วเราต้องมั่งคั่งในด้านความคิด จิตใจแล้วก็ จิตวิญญาณแล้วก็การเงินการงานด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านสุขภาพแล้วก็รวมถึงครอบครัว แล้วก็ คือทุกอย่างเลยอ่ะ เขาจะถือว่าเป็นคนที่นะครับ เขาถือว่าเป็นคนที่สุขภาพดีนะครับสุขภาพดีนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้เราสุขภาพดีแล้วร่างกายแข็งแรงบึกบึงไม่ใช่ ร่างกายแข็งแรงบึกบึงนั้นอย่างเดียวไม่ได้นะครับมันต้องสวยมันต้องดีมันต้องงามตั้งแต่ภายในจรดภายนอกนะครับสิ่งนี้นะครับที่ครูวิลิตอยากจะมาบอกให้กับเพื่อนๆทุกคนว่า เราควรที่จะงามตั้งแต่ภายในจรดภายนอกนะครับ แล้วเพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงนี้นะครับฝนตกหรือเปล่านะครับ ฝนตกกันบ้างหรือเปล่านะครับที่บ้านของเพื่อนๆนะครับแล้วก็ทุกที่ฝนตกกันบ้างไหมนะครับ สวัสดีครับท้องฟ้ายุทธสองโอเคสวัสดีครับยุทธสองเหรอครับคุณมึนนนท์สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็ครูวิลิตนะครับอยากจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและความงามนะครับแล้วเราสุขภาพดีดีขึ้นดีขึ้นจากที่เราลองสองซองนะครับแล้วสุขภาพดีก็จัดต่อเนื่องไปเลยนะครับสี่สิบห้าวัน ผลลัพธ์ที่ได้รู้ไหม จากที่เจ็ดสิบแปดลงมาเหลือหกสิบแปดนะครับปัจจุบันเหลืออยู่ที่หกสิบหกนะครับ บอกเลยนะครับว่าสุขภาพดีมากนะครับแล้วก็ คือเราเป็นคนที่นะครับรู้สึกกับตัวเองว่าว่าดีขึ้นดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์อย่างนี้นะครับไม่มาพูดไม่มาบอกไม่ได้แล้ว <laughs> ก็เลยจึงมานะครับบอกมาพูดในห้องนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีพี่มีน้องมีเพื่อนมีคนที่รู้จักนะครับที่น้ำหนักเยอะอ้วนพุงใหญ่ เป็นแบบที่ครูฟิลิปบอกนะครับ ก็สามารถนะครับก็สามารถเม้นหรือทักเข้ามาได้ว่าอยากจะให้เพื่อนๆหรือพี่น้องเหล่านั้นน้ำหนักลดอยากให้เพื่อนๆเหล่านั้นพุงหายนะครับ